สวัสดีครับพวกเราโซคูครับ
สวัสดีครับเราโซคูครับ
ก็วันนี้มีผมโจ๊กโซคูครับ
ผมก๊อฟโซคูครับ
วันนี้ก็ขอ Happy New Year ชาว Seedspace ทุกคนนะครับที่ น่ารักทุกคนเลยนะฮะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะฮะทั้งผู้ฟังแล้วก็ทั้งคนทำงานด้วยนะครับให้มีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็ให้ Seedspace นี่อยู่คู่ชาวไทย ตลอดไปให้เป็นอมตะนะครับ ไม่มีวันตายนะครับ
ครับผม
สำหรับโซคูนี่ก็จะมีกำลังจะมีอัลบั้มใหม่นะฮะแล้วก็ ซิงเกิลใหม่นะฮะที่จะปล่อยเร็วๆนี้แล้วนะครับ แล้วเราจะมา premiere ที่ Seedspace เป็นที่แรกด้วยนะครับ
ที่แรกเลย ครับผม
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดก็จะชื่อเพลงเหตุผลที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอนะครับ ต่อจากนั้นก็จะมีของก๊อฟด้วยนะ
เป็นชื่อเพลงว่าบอกฉันว่าเหงาแล้วเขาไม่ว่าหรอครับ ยังไงก็ ลองติดตามกัน นะครับ
ครับผม ที่นี่นะพบกับพวกเราที่ premiere ที่แรกนี่ที่ Seedspace ยังที่ www.seedspace นะครับ .in.th นะครับ
TH ครับ
Seed ก็ Seed Space อวกาศ
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอาใหม่
เขาไป
คัดตัดได้
บายบาย
ตัดได้ เออ
เมื่อกี้คือลานิดนึงครับ
อ๋อให้ลา
เขาให้ลา
ไม่ได้บ๊ายบายมันก็ไม่ได้ที
เขาไม่ได้ bye bye เรา
เออ
โอเคนะครับ
ครับผม
สำหรับพวกเราก็ลากันไปก่อนนะครับ
ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ
มีความสุขกันทุกคนครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ครับ